เรื่องของประสิทธิผลด้านการป้องกันโรคเนี่ย ลงคะแนน สิบสี่ต่อศูนย์ ก็คือยอมรับเลยว่าการฉีดวัคซีนไวรัส RSV ให้แม่เนี่ยสามารถป้องกันการป่วยหนัก จากไวรัส RSV ในลูกได้อย่างชัดเจนนะไม่มีใครค้านเลย สิบสี่ต่อศูนย์ เลยนะครับ ก็บอกวัคซีน RSV เนี่ยไม่ป้องกันเด็กติดเชื้อ RSV ได้เลยนะผลิตออกมาทำไมนะอ่าคือต้องบอกว่าข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนทั้งๆที่วัคซีนตัวนี้ RSV เพิ่งออกมาแค่ปีกว่าๆนะครับแต่ทำไมข่าวปลอมเนี่ยออกมาเยอะก็ต้องบอกว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีกระบวนการต่อต้านวัคซีนมาหลายปีแล้วเรียกว่าก่อนโควิด สิบเก้า อีกนะครับหนึ่งในตัวตั้งตัวตีสำคัญก็คือนักการเมืองและแพทย์ที่ร่วมมือกันนักการเมืองที่ว่าก็คือคนนี้โรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์ คนนี้คือหลานของ เจ เอฟ เค นะครับเขาอยู่พรรคเดโมแครต ปีนี้ก็ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับตอนแรกไปท้าชิงในฐานะผู้ท้าชิงของเดโมแครต ตอนหลังก็ลาออกมาเพราะแนวคิดเนี่ย ไม่ใช่เดโมแครตเลยอะออกมาชิงในฐานะผู้ท้าชิงอิสระตอนหลังก็ถอนตัวไปนะก็ไปสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะฮะเพราะแนวคิดเนี่ยเหมือนกับรีพับลิกันมากมีบอกว่าเหมือนคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดสนับสนุนเอาคะแนนเสียงของฝั่งเขาไปช่วยทรัมป์ถ้าทรัมป์ชนะเขาจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขโอ้โหคราวนี้เป็นเทิงแน่นอนครับถ้าทรัมป์ชนะแล้ว อาร์ เอฟ เค Junior เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนี่คือข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนนี่คงอีกเยอะเลยนะเขาตั้งหน่วยงานนะครับที่ว่า Children Health Defense เพื่อต่อต้านการฉีดวัคซีนให้เด็กบอกว่าการฉีดวัคซีนทำให้เด็กเป็นออทิสติกนะนี่คือตั้งนานแล้วพอมีวัคซีนโควิด สิบเก้า เขาก็ออกมาบอกอีกว่าวัคซีนไม่ปลอดภัยพอมีวัคซีนตัวใหม่มา RSV เขาก็ออกมาโจมตีอีกนะครับแล้วเขาได้รับการร่วมมือจากคนนี้ปีเตอร์แมคคาลานะคนนี้ก็เป็นแพทย์ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จมาอย่างต่อเนื่องเลยพอมาถึงวัคซีน RSV เขาก็ออกมาตั้งข้อกังขาเหมือนกันว่ามีไปทำไมวัคซีนตัวนี้เพราะว่า RSV เนี่ยเขาก็บอกเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดานะไม่เห็นจำเป็นต้องไปเสี่ยงนะครับไปฉีดวัคซีนให้แม่แล้วเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกเพราะว่าเขาบอกว่า ภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีน RSV เนี่ยประสิทธิผลเนี่ยเป็นแค่ทางทฤษฎีเท่านั้นนะยังไม่สามารถยืนยันได้เลยนะแล้วเขาบอกว่าเด็กที่ป่วยเนี่ย สามารถแก้ได้ด้วยการใช้เครื่องพ่นละอองยานะครับไม่เห็นต้องเป็นต้องพัฒนาวัคซีนมาเพิ่มความเสี่ยงใดๆเลยนะครับ คือก็ต้องไปดูก่อนว่าตกลงเนี่ย ประสิทธิผลเนี่ยเป็นแค่ทฤษฎีจริงหรือเปล่าคือต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กทารกเนี่ย ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ นะครับคือวัคซีนตัวที่ว่านี้ก็คือ Abisvo ของ Pfizer นั่นเองนะคืออนุมัติให้ฉีดให้แม่นะที่อายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ถึง สามสิบหก สัปดาห์ และจะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูก ในช่วง หก เดือนแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งกว่าเขาจะอนุมัติเนี่ยเขาก็ต้องมีการทดลองทางคลินิกซึ่งในการทดลองทางคลินิกระยะที่สามของทาง Pfizer ต่อวัคซีน Abisvo เนี่ย มีกลุ่มตัวอย่างเป็นสตรีมีครรภ์ เจ็ดพัน รายนะครับถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่รับวัคซีนประมาณ สามพันห้าร้อย รายกลุ่มที่รับยาหลอก สามพันห้าร้อย รายเนี่ย แล้วพอเด็กคลอดเนี่ยเขาก็มาดูว่าตกลงทั้งสองกลุ่มนี้ ใครมีการป่วยในระบบทางเดินหายใจเพราะติดเชื้อไวรัส RSV มากกว่ากันนะครับปรากฏว่าในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนนะครับเด็กเกิดมาจากแม่ที่ฉีดวัคซีนเนี่ย มีการป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจส่วนล่างเพราะการติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยห้าสิบเจ็ดรายนะ ส่วนกลุ่มที่รับยาหลอก ป่วยระบบทางเดินหายใจส่วนล่างเพราะไวรัส RSV หนึ่งร้อยสิบเจ็ดรายนะครับก็ต่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะนี่ก็เลยแปลไปได้ว่าการฉีดวัคซีน RSV ให้แม่ระหว่างตั้งครรภ์ สร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกจากการป่วยจากเชื้อ RSV เนี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งครึ่งเลยนะครับอันนี้คือเราป่วยธรรมดานะครับแล้วถ้าป่วยหนักล่ะก็มีการประเมินเหมือนกันนะ ในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็คือหกเดือนหลังจากฉีดวัคซีนเด็กป่วยหนักจากการติดเชื้อ RSV เนี่ยจนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยสิบเก้าราย ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย เด็กเกิดมาแล้วป่วยหนักจากการติดเชื้อ RSV หกสิบสองราย อันนี้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือยิ่งป้องกันเรื่องความรุนแรงเนี่ยวัคซีนยิ่งเห็นผล และยิ่งถ้าดูระยะเวลาแค่สามเดือนแรกเนี่ยประสิทธิผลในการป้องกันการป่วยหนักเนี่ยเพิ่มเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยคือช่วงที่ภูมิยังเยอะๆอยู่เนี่ยมันเห็นผลชัดเจนว่าระหว่างเด็กที่เกิดจากแม่ที่ฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดวัคซีนโอกาสการป่วยหนักจากการติดเชื้อ RSV เนี่ยต่างกันชัดเจนมากนะครับ ซึ่งประสิทธิผลตัวนี้นะทำให้ทางคณะกรรมการที่ปรึกษาวัคซีนและผลิตภัณฑ์ชีวะที่เกี่ยวข้องของ เอฟ ดี เอ เนี่ยมีการโหวตกันนะ เรื่องของประสิทธิผลด้านการป้องกันโรคเนี่ย ลงคะแนน สิบสี่ต่อศูนย์ ก็คือยอมรับเลยว่าการฉีดวัคซีนไวรัส RSV ให้แม่เนี่ยสามารถป้องกันการป่วยหนัก จากไวรัส RSV ในลูกได้อย่างชัดเจนนะไม่มีใครค้านเลย สิบสี่ต่อศูนย์ เลยนะครับ คือเรื่องประสิทธิผลนี้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ดูจากกราฟได้ชัดเจนเหมือนกันนะสีส้มอันล่างก็คือเด็กที่ป่วยจากการติดเชื้อ RSV ส่วนสีฟ้าคือเด็กที่เกิดมาจากแม่ที่ได้รับยาหลอกแล้วป่วยหนักจากการ ติดเชื้อ RSV ส่วนที่เขาอ้างว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีวัคซีนหรือเปล่าเพราะว่าใช้เครื่องพ่นละอองยาเนี่ยอย่าง nebulizer เนี่ยก็พอแล้วหรือเปล่านะซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญอย่างดรแมรี่ทีคาเซต้านะครับศาสตราจารย์ด้านกุมารเวชศาสตร์และคณะกรรมการที่ปรึกษาโรคติดเชื้อจากสถาบันกุมารเวชศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่า nebulizer เนี่ยเอามาใช้เพื่อบรรเทาอาการจากการติดเชื้อไวรัส RSV ได้จริง นะแต่มันเป็นการบรรเทาอาการเท่านั้นเพราะยังไม่มีการศึกษาที่พบว่าการใช้เครื่องพ่นละอองยามีประโยชน์ในการลดการรักษาตัวในโรงพยาบาลจากการติดเชื้อไวรัส RSV แต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นการประคับประคองไปนะฮะแต่มันไม่ได้ช่วยให้ป้องกันการป่วยหนักได้อย่างแท้จริงนะคืออันนี้เป็นการป่วยแล้วมาแก้ปัญหานั่นเองนะครับการทำงานไม่เหมือนกับการป้องกันด้วยการใช้วัคซีนนั่นเองนะครับ จุดประสงค์สำคัญในการพัฒนาวัคซีนตัวเนี้ยนะ คนเขาก็มองข้ามไปเลยนะว่านอกจากป้องกันเด็กป่วยแล้วเนี่ยเป็นการส่งเสริมสุขภาพระยะยาวของเด็กจนถึงตอนโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับคนที่ให้ความเห็นเรื่องนี้ก็คือดอกเตอร์บาร์นีย์เอสแกรมนะคนในภาพนี้คือคนที่ทางซ้ายสุดนะครับคนนี้เป็นศาสตราจารย์ด้านการแพทยศาสตร์หนึ่งในทีมวิจัยนะของสถาบันภูมิแพ้และโรคติดต่อแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น ไอ เอ ไอ ดี นั่นเองนะ ที่เป็นเจ้าของงานวิจัยปี สองพันสิบสาม ที่นำไปสู่การพัฒนาวัคซีน RSV ในอีก สิบ ปีต่อมานั่นเอง คือภาพนี้ถ่ายไว้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ทาง เอ็น ไอ เอ ไอ ดี นั่นแหละนะตอนนั้นโจไบเดนเพิ่งรับตำแหน่งเลยแล้วก็วัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่งอนุมัติมาไม่กี่เดือนนะเขาก็ไปเยี่ยมดูงาน คนที่ยืนข้างหลังโจไบเดนก็คือแอนโทนีฟาวซีเป็นผอ.ของ เอ็น ไอ เอ ไอ ดี นะครับคนทางซ้ายเนี่ยคือคนที่อยู่ในทีมวิจัยนะครับให้มีการพัฒนาวัคซีนไวรัส RSV นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลที่วัคซีนโควิด สิบเก้า ผลิตได้เร็วเนี่ย เพราะอะไรนะเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากการต่อยอดจากการพัฒนาวัคซีนโรคซาร์อันหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือมาจากเนี่ยการต่อยอดการพัฒนาวัคซีน RSV นะคือมันไม่ได้อยู่ดีดนิ้วขึ้นมานะครับมันมีการพัฒนาอย่างอื่นแล้วเขาเอามาต่อยอดนั่นเองนี่ก็คือคุณูปการจากการพัฒนาวัคซีนไวรัส RSV ทำให้เรามีวัคซีนโควิด สิบเก้า ใช้อย่างทันท่วงทีนั่นเองซึ่งทางดอกเตอร์บาร์นีย์เอสแกรมเนี่ยเขาก็ให้ความเห็นต่อนิตยสารไซน์นะครับบอกว่าวัคซีน RSV ที่ผลิตออกมาเนี่ย นอกจากป้องกันการรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วนะครับเป้าหมายสำคัญของวัคซีนคือสุขภาพปอดของทารกนั่นเองนะ หากทารกติดเชื้อ RSV ตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยนะแล้วป่วยหนักเนี่ย จะส่งผลต่อการพัฒนาการของปอดและสุขภาพของปอดไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นวัคซีน RSV จึงมีส่วนส่งเสริมสุขภาพปอดของประชาชนซึ่งผลเนี่ยจะเห็นในอีกหลายปีต่อจากนี้นะฮะ ประโยชน์ของมันเนี่ยที่จะเห็นได้มากเนี่ยยิ่งผ่านไปจะยิ่งเห็นเยอะนั่นเองนะครับดังนั้นที่เขาอ้างมาเนี่ยว่ามีออกมาทำไมวัคซีนตัวนี้นะแค่ใช้เครื่องพ่นละอองก็หายแล้วนั่นคือการ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุและไม่ใช่การสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับนี่คือจุดประสงค์ในการสร้างวัคซีนออกมานะครับเพื่อลดการป่วยหนักจากการติดเชื้อแล้วก็ทำให้สุขภาพปอดของประชาชนแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะครับ